ฝูงปลาซิวครับ ตีไส้เลย อุ้ย โอ้โหยังรอกินปลาซิวอยู่นะ ครับสิ โอ้โหมันกัดจะกัดปลาซิวมันกัดนะ โดนใหญ่ โอ้โหกัดปลาซิวเมื่อกี้โชว์ครับ โอ้โหวิ่งตามวิ่งตามวิ่งตามมาเลย อือหือ ไทยสวย หลุด กัดปลาซิวโชว์นะ ผมเห็นมันกัดแต่ไกลแล้วนะผมก็ได้ขี่รถมาตีนะ เริ่มตีอยู่มุมนู้นนะ นี่ก็เลยขี่รถมาตีเห็นมันกัดปลาซิวนะ ไทยสวยเลยครับผมนี่ครับ ช่อนนานะครับผม กัดเป็นกบยางแก้คันครับโอ้ยหลุดไปแล้วนะครับ กัดกบยางแก้คันสีชมพูครับกัดฝูงปลาซิว แต่ทางโลกมีฝูงปลาซิวอยู่ครับเดี๋ยวลองตีซ้ำนะครับ นี่ครับฝากติดตามผลงานนะครับผมกบยางแก้คันครับ ใช้สวยครับ6-7 ขีดนะตัวนี้ นี่ โอเคครับผมกบยางแก้คันครับ ยอดจริงครับผม